ครับสวัสดีครับผมช่องโชว์วิถีครับผม สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกคนครับผม หลังจากที่ห่างหายมาโดนครับ ขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมานี้มาเบิ่ง รถคูโบต้า คันน้อยนะครับคันรุ่น นิยมนี่นะครับ36ครับ เพิ่นมาดันใน หญ้าเนาะครับ คือว่ามันหกหลายครับไถบ่ได้ครับ เป็นให้ เซาเนาะครับ แปลงนี้ เป็นเซากันกับไร่ละพันเนาะครับ บัดนี้มาเบิ่งแล้วมันไถบ่ได้ก็เลยต้อง จ้างเพิ่น มาเก็บหญ้าครับเผาก็ กระเทือนครับมันบ่ใหม่ครับผม เนี่ยครับของหญ้าอยู่หญ้าอยู่นี่แหละครับ ครับไปเบิ่งไกลๆเนาะครับจักหน่อยก็ เป็นมือวางเพิงนะครับ มีหอดนกขุมนะครับ แม่มิมมาจากไสกับบ่ฮู้นะครับโอ้แม่มิม เพิ่นดัน ครับรุ่นนิยมนะครับ การใช้งานก็กำลังเหมาะสมนะครับ ปุ่นกับแม่นเด้อครับไกลๆปุ่นน่ะมีแต่หญ้าที่เพิ่นดันไว้เบิดเนาะครับ คือว่าผมมาเผาแล้วมันเผาบ่ไหม้เนาะครับมันเป็นหญ้าเป็นเคี้ยเป็น เถาเนาะครับ ผู้บางคนเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่คันใหญ่ ครับ คันใหญ่ก็ ราคามันก็สิ หลายกว่านี้เนาะครับ ว่านี่เพิ่นไถพร้อมขึ้นร่องพร้อม รถน้อยนี่600เนาะครับ ถ้าหมู่รถใหญ่ก็750เนาะครับรถมาตั้ง100กว่าบาทแล้วก็เอา100กว่าบาทนี่มาจ้างเพิ่นดัน หญ้านะครับเพราะว่าถ้าเอาคันใหญ่ มาไถก็ต้องคันใหญ่ก็ต้องมาดันคือเก่าอีกแล้วครับ แปลงนี้ก็บ่หลายครับ6ไร่ครับผม ถ้าผลผลิตก็บ่ทันรู้ครับผมว่าสิดีหรือสิจั่งใด ผมว่าก็สิเฮ็ดน้ำหยดล่ะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งไร่หกเนาะครับคลิปสั้นๆเนาะครับมาเบิ่งเพิ่นดันเดี๋ยว ตอนเพิ่นไถก็ สิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคลิปเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าแล้วครับผมกับช่องโชว์วิถีครับผมสวัสดีครับ